ครับพี่น้องสวัสดีครับ มื้อนี้ใหญ่ทศพามาเบิ่งประเพณีนะครับ การเลี้ยงเจ้าปู่โดยข้าวเม่านะครับ เขานำข้าวเม่ามาถวายเจ้าปู่ก่อนสิเกี่ยวข้าว เพิ่นเอิ้นว่าอิหยังเกาะ ปงบ่พ่อใหญ่ เอามาปงมาเลี้ยงเนาะนะครับ ก็ถือว่าเป็นประเพณีแต่โบราณ พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดพาทำมานั่นล่ะครับ พร้อมหน้าพร้อมตา พ่อบ้านประธานเมือง พ่อใหญ่กระจ้ำ พ่อใหญ่จ้า แม่บรบัตร พากันมาปฏิบัติปัฏฐากอยู่นี่ล่ะ พาลูกบ้านเฮ็ด ท่านประธานสภาก็มาพอดี อันผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 7 ผู้ใหญ่ชมพู่ครับ มานำกันมื้อนี้เนาะ ทุกผู้ทุกคน เป็นประเพณีอันดีเด้อครับ สมควรอนุรักษ์ไว้ วัฒนธรรมอันดีงามให้ลูกให้หลานได้สืบต่อไปในอนาคตข้างหน้า อย่าถิ่มอย่าปา บุญคุณเพิ่นเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครอง ก่อนสิลงไฮ่ลงนาก็ต้องเลี้ยงให้เพิ่นปกปักรักษา เบิ่งแยงดูแลพืชพันธุ์ธัญญาหารให้อุดมสมบูรณ์ ข้าวน้ำซ้ำปลาปีนี้สมบูรณ์ขนาดเลย น้ำก็สมบูรณ์ ข้าวก็สมบูรณ์ น้ำท่วมข้าวยังบ่ตายอยู่นาผมก็ได้นะครับ บุญเจ้าปู่เพิ่นส่งอยู่เนาะ ให้ได้เกี่ยวเลยครับ เอาอนุรักษ์กันต่อไปครับพี่น้อง ซอยกันอนุรักษ์เด้อ ประเพณีอันดีงามอยู่นี่ครับผม